ไป
หนูเกียเท่า
แต่งงานลูกสาวเอาหัวดำเลยนะ
เกียเด็ก
ไอ้นี่มันไม่ยอมใช้ส่งมาให้พี่หน่อยดิ
อียอม ไม่เกียเหรอลูกเกียเหรอ
ถ่ายแล้วไม่ส่งให้ญาติแล้วมันจะถ่าย
น่าจะใส่
แซ่บเป็นตาแซ่บค่ะเพื่อนๆ
เซฟ
ไปส่งให้มั่งสิไหนวะ
เกีย
โทรศัพท์เลย ส่งแล้วก็พูดสิ
เอานี่ใส่หน่อยเนาะ
อย่าลืมปลาร้านะจ๊ะปลาร้าเนี่ย
ใส่นี่ด้วยเหรอ
ส่งให้เลย
แล้วใส่แล้ว
เฮ้ย ใส่ก็สีด้วยเหรอ
เออสูตรไหนเนาะใส่ส้มตำใส่ผักชีเนี่ย
อร่อยนะ
ไม่เคยเห็น
โอ้โห
เออ
ตำ
ไม่เอา
เขาบอกสูตรใหม่สูตรใหม่ใช่
เขาเรียกว่าตำอะไรนะ
โทรศัพท์อยู่ไหน
เขาเรียกว่าตำช่วยเหรอ <laughs> มาตำชั่ว
โทรศัพท์ไม่เจอ
เรียบร้อยเลยโอ้ยจาน
เลือกเอาว่ารูปไหน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามารีวิวสวน บ้านคุณสมหวังนะคะ บ้านคุณสมหวังเขาตกแต่งสวยงามค่ะ ดูสิคะ
สวยเวลาลก
น่ารักค่ะ ก็ คุณต้อยเขาขยันค่ะเช้ามาก็ อยู่กับต้นไม้อยู่กับสวน นี่ค่ะอันนี้สวนไม้ด่างนะคะเนี่ยโอ้โห เพิ่งมาเห็นของเขานะเนี่ย รีวิวแต่สวนกะเพราข้างนอกค่ะ ไม้ด่างเพียบค่ะดู นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะสวยค่ะ โอ้โห บ้านนี้เขาก็เล่นพันไม้ด่างเหมือนกันนะคะเนี่ย เราไม่ได้เข้ามามุมนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ เราไม่ได้มามุมนี้ค่ะ เราไปแต่สวนกะเพรา สวนครัว นี่ค่ะ อันนี้ก็ เขาก็เลี้ยงปลา หางนกยูงค่ะ โอ้มุมนี้ไม่มีใครเอาดอกไม้มาใส่เลย นี่นะคะ ชอบมุมนี้จังเลย มีใบดงใบด่างกับเขาด้วย เจ้าของบ้านก็ไม่มาบอกเลยว่า เป็นใบอะไรบ้าง อุ้ยแต่อันนี้สวยค่ะสีแดงเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ป้าก้อยก็เปลี่ยนตั๋วเดินทางแล้วนะคะ ป้าก้อยจะกลับวันที่6เดือนหน้านี้ละค่ะ วันที่7ที่จะถึงนี้ละค่ะ ป้าก้อยทำธุระเสร็จแล้วป้าก้อยก็เลยกลับเลยดีกว่า ไม่ได้ทำอะไร ไปเตรียมตัวเก็บเห็ดให้เพื่อนๆทำคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่ก็สวยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ต้นอะไรป้าก็ไม่รู้แล้วนะคะ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันสวยจริง นี่ ทักทายสาวน้อยหน่อย สวัสดีค่ะสาวน้อย อันนี้มุมสบายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กัญชานะคะเนี่ย เพื่อนเขากลัวจะไม่ทันสมัย เพื่อนก็เลยไปหากัญชามา ปลูกกับเขาบ้าง
นี่ไงฝั่งนี้ดอกต้นสวย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวนด่าง อันนี้สวนใบด่าง อันนี้มีใบกินได้ด้วยใบชะพู
มีขนุนด้วยขนุนมีลูก
นี่ค่ะ ใบชะพู โอ้โหย แหมถ้าอยู่ก่อนกลับนะจะขอเก็บเลย ใบชะพูเนี่ย นี่ขนุนมีลูกด้วย นี่ค่ะ ขนุน ดูขนุนซะก่อน เออเว้ย บ้านนี้ปลูกขนุนได้กินน่ะ นี่ค่ะ โอ้โห บ้านเขาปลูกต้นไม้รอบบ้านเลยค่ะ เพื่อนๆ นู่นเลยค่ะ นี่รอบๆบ้านนะคะเนี่ย โอ้โห ใบชะพู เห็นใบชะพูแล้วคิดถึงแกงหอยขมค่ะ แกงหอยน้องตีค่ะ โอ้โห
ไม่รู้เรายังไม่ได้เข้าเนอะ
แกงหอยขมน้องตีนะคะ คิดถึงน้องตีจัง ใบชะพูบ้านนี้ที่จอดรถเขากว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆ4 คันจอดเฉพาะในบ้านนะคะ4 คันในบ้าน ไม่รู้จะเป็นที่เก็บรถจริงๆไงดูที่
ใช่
จอดรถเขากว้างมาก
ดูส้น
จอดได้4 คันค่ะในบ้านเขา อันนี้รถไฟฟ้า ใช้รถคันนี้คุ้มเลยค่ะ ประหยัดน้ำมัน เจ้าของบ้านก็ขยันขยันค่ะดู
อะไรคนทำความสะอาด
ค่ะ เอามันสดๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูในบ้านดูที่จอดรถเขานะคะ4 คันอ่ะอัดเข้าไปได้ยังไง นี่ยังไม่พอนะคะข้างนอกนี่อีกคันหนึ่ง ข้างในสวนดอกนะคะข้างนอกสวนแดกค่ะ
สวนผัก สวนแดก
<laughs> ค่ะ ไงเดี๋ยวป้าก้อยลงคลิปนี้ให้ดูเลยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยนะคะ อีกคนหนึ่งป้าก้อยจะได้ 3,000 ซับแล้วค่ะยังไงเพื่อนๆก็ช่วยแนะนำญาติพี่น้องอีกคนหนึ่งค่ะ จะได้ครบ 3,000 นะคะเพื่อนๆขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ